วันนี้พาทุกท่านมาชมรถรุ่นพิเศษจากค่าย Toyota Toyota Corolla Cross GR Sport จะมีรายละเอียดสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้าง และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross GR Sport 1.8 Hybrid Premium Safety ราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาท ปรับราคาเพิ่มขึ้นจากรุ่นปกติอยู่ที่ 50,000 บาท โดยเครื่องยนต์ของตัว Corolla Cross GR Sport ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 98 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 142 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 72 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 163 นิวตันเมตร เมื่อพละกำลังเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้า ตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT นะครับ พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ E20 นะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดและออปชันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนะครับ ถือว่าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ ส่วนรวมถึงอุปกรณ์ความปลอดภัยด้วย มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ Corolla Cross GR Sport นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ เฉพาะรุ่น GR Sport นะครับ เป็นสีดำเข้มนะครับ เชื่อมต่อกับตัวไฟหน้านะครับ ตัวกันชนด้านล่างนะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ จะทำให้ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยมีความเล็กลงนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ประกอบกับตัวไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็แผงตกแต่งชายกันชนด้านล่างนะครับ ดูสปอร์ตเอามากๆเลยนะครับ พอมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ดีไซน์เฉพาะตัว GR Sport ใช้ยางขนาด 225 50 R18 พร้อมกับเป็นระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ด้านหน้าจะมีครีบระบายความร้อนมาให้ด้วย นอกจากนั้นนะครับด้านข้างยังมีการตกแต่งแผงกาบข้างนะครับที่เป็นลายนะครับเฉพาะตัว GR Sport นะครับดูสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น มาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับความพิเศษไปกว่านั้นนะครับไฟท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟท้าย LED อยู่แล้วนะครับแต่เป็นโคมใสนะครับก็ทำให้รถดูมีความพิเศษมากยิ่งขึ้น กันชนด้านล่างนะครับก็มีตัวดีไซน์แถบการตกแต่งชายล่างใหม่นะครับดูสปอร์ตมากๆเลย ส่วนช่วงล่างของคันนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลงด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับและยังมีการอัปเกรดช่วงล่างนะครับที่มีการเปลี่ยนโช้คอัพและสปริงนะครับจูนมาเฉพาะตัว GR Sport เท่านั้น มีการเพิ่มเหล็กค้ำตัวถังด้านล่างนะครับก็มาให้เฉพาะตัว GR Sport เท่านั้นนะครับก็คาดว่านะครับการปรับตัวโช้คอัพนะครับเหล็กค้ำต่างๆเนี่ยจะทำให้ตัว GR Sport ตัวเนี้ยจะมีการขับขี่ที่ firm มากกว่าตัวปกตินะครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในมาพร้อมกับการตกแต่งแบบโทนสีดำนะครับ มีการอัปเกรดตัวพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ จูนเฉพาะตัว GR Sport เท่านั้น มีการตกแต่งวัสดุภายในห้องโดยสารนะครับ เป็นแบบสีดำเงา Piano Black ตัดกับตัวสีเงิน Silver นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวเบาะหุ้มหนังนะครับยังมีการตกแต่งพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ GR Sport ตรงหัวหมอนนะครับ แล้วก็ตรงเบาะก็จะมีการใส่ stitching สีขาวเข้าไปนะครับ และนอกจากนั้นนะครับคันนี้ยังมีใส่ตัวพรมพื้นห้องโดยสารนะครับ พร้อมตัวสัญลักษณ์ GR นะครับ ก็มีเฉพาะ GR เท่านั้น และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัว GR Sport นะครับก็คือการเพิ่มโลโก้ GR Sport ไปในทุกส่วนของตัวรถนะครับ ถ้าเริ่มจากภายนอกนะครับจะมี 1 จุดก็คือบริเวณด้านหลังตัวรถ อยู่ใต้ป้ายคำว่า Hybrid นะครับก็จะมีโลโก้ GR Sport เพิ่มเข้ามา ภายในห้องโดยสารจะมีเยอะหน่อยนะครับก็จะมีตรงบริเวณหัวเกียร์นะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ GR ปุ่ม Start นะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ GR พรมพื้นห้องโดยสารเป็นสัญลักษณ์ GR แล้วก็ตรงหัวหมอนตรงเบาะนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ GR เช่นเดียวกัน และในด้านความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้นะครับก็คือการอัปเกรดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือว่า Dynamic Radar Cruise Control นะครับเต็มระบบนะครับก็คือ All Speed นะครับตั้งแต่ความเร็วสูงจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์หลักๆนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัว Corolla Cross GR Sport นะครับซึ่งถือว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่เป็นการตกแต่งภายนอกให้ดูเหมือน GR อย่างเดียวนะครับแต่มีการปรับออปชันเพิ่มโช้คอัพนะครับเหล็กค้ำต่างๆ รวมถึงวัสดุภายในที่แตกต่างนะครับ ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี จะมีสีดำ Altitude Black Mica มีสีแดง Red Mica Metallic ตัวนี้ก็จะได้หลังคาสีดำเพิ่มเงิน 10,000 บาท ส่วนสีขาวมุกนะครับก็จะเป็นสีขาวมุก Platinum White Pearl หลังคาสีดำเพิ่มเงิน 15,000 บาท ส่วนรายละเอียดออปชันอื่นๆนะครับไม่ได้แตกต่างจากตัวท็อปนะครับก็คือจะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเป็นแบบ LED นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มีไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับมีตัวระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับหรือว่า Lane Sensor มีหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาให้นะครับระบบความบันเทิงก็ให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วนะครับรองรับตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับมีลำโพงให้ 6 ตำแหน่งนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับนอกจากตัวที่เป็น Adaptive Cruise นะครับที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับออปชันอื่นๆ ก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง กล้องมองภาพ 360 องศา มีตัวระบบเตือนแรงดันลมยางนะครับ TPMS มีตัวระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับหรือว่า Auto High Beam มีระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ Lane Departure Warning มีระบบประคองรถให้อยู่ในช่องจราจรนะครับหรือว่า Lane Tracing Assist นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของ New Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับ ซึ่งถือว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ มีดีไซน์ที่ดูสวยขึ้น ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับมีการตกแต่งและมีการปรับอุปกรณ์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งถือว่าน่าใช้เลยนะครับสำหรับตัว Corolla Cross GR Sport 1.8 Hybrid ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ